นี่คือที่พักของเราในคืนนี้ เนเจอร์เดอสะปัน จังหวัดน่าน สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ Mei Fah Channel ออนทัวร์
มีทางลงไปเล่นลำธารได้
ทริปนี้
น้ำค่อนข้างแรง
ทริปนี้เราอยู่กันที่จังหวัดน่าน เราเดินทางมาจากอำเภอหาดใหญ่ ยาวขึ้นเหนือมา ช่วงเหมยฟ้าปิดเทอมนะทุกคน เราอยู่ที่ลำน้ำน่าน อ๋อไม่ใช่เขาเรียกลำน้ำว่า ลำน้ำว้าอะไรสักอย่างนี่แหละ ชื่อไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ ทุกคนค่อยไปหาข้อมูลกันเอาเองนะ อย่าเอาสาระอะไรมากมายกับช่องนี้ <laughs>
นี่คือที่พักของเราในคืนนี้ สบายมาก ชื่อที่พักของเราคือ เนเจอร์เดอสปัน เดี๋ยวพาไปดูในห้องพักนะ นี่คือห้องพักของเราในคืนนี้ ภายในห้องสวยงามมาก นี่คือศิลปะล้านนา จิตรกรรมฝาผนัง กระซิบรักบรรลือโลก ภายในห้องทำจากไม้ไผ่สานข้างนอกเป็นระเบียง
ตอนเช้าอากาศดีมากทุกคน อากาศเย็นสดชื่น
ตอนนี้ฝนตกแล้ว บรรยากาศดีมากฝนตก ชิลๆที่ระเบียง เมื่อกี้ลงไปเล่นน้ำมาแล้วนะทุกคนแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเพราะน้ำเย็นมาก ไม่ไฟกินเลยคะ
กิน ตะวัน
ตะวัน ไม่ฟ้ากินตะวันแล้วพรุ่งนี้ตะวันไม่ขึ้นมาแล้ว พรุ่งนี้ท้องฟ้ามืดแน่ไม่ฟ้ากินตะวันไปซะแล้ว โอเคพรุ่งนี้ เราจะทำภารกิจอะไรกันต่อรอติดตามนะ
และที่นี่คือหยุดเวลาคาเฟ่ อยู่บนยอดเขาสะปัน ข้างบนโน้นมีวัดสะปันด้วยนะทุกคน เวลานี้ประมาณ หกนาฬิกา พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วแต่เรามองไม่เห็นเพราะว่าหมอกลงจัดมาก
วันนี้เรามากันสองคน เหมยฟ้าไม่ยอมตื่นออกมาดู
Mei Fah ง่วงนอนหมอกเยอะมากๆ
หมอกฟุ้งมาก เหมือนหมอกแบบ นิดเดียว ภูกระดึงเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยมันตัดในแนวแนวต้นสนสวยอีกแบบ แต่ว่าตามหน้าผานี่เป็นก้อน
นั่นคือวัดสะปันทุกคน
เป็นก้อนเมฆเป็นก้อนเมฆลอยเลย เป็นทะเลจริงๆเลยภูกระดึง ภูกระดึงสูงจาก
สำหรับทริปสะปันทริปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคน ทริปต่อไปเราจะไปที่ไหนก็ติดตามกันเลย บ๊ายบาย อย่าลืมกดใช้กดกดไลค์กดแชร์ด้วย กดใช้อะไรล่ะ บ๊ายบาย